อ่า อันนี้สายพิมายนะครับเนาะสายบ้านกล้วย หล่อ ข้าวต้มมัดตัวนี้จะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางเนี่ยนะครับ หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับเนาะแล้วประมาณสองสี่กว่า ครับ พิมพ์เพิ่นนี่ หนาฮักหนาฮักนะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย คือพิมพ์นี่ พิมพ์ข้าวต้มมัดเล็ก นะครับ มีใหญ่กลางเล็กสินี่ อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับเนื้อขันลงหิน ครับ แต่พอแท้กะพิจารณาเอา แต่ว่าก็คมอยู่ดีอยู่ครับ นี่ครับ ด้านหลัง มีรอยประกบ นะครับเนาะ ครับผม